อือหือดูฮะพี่เฮ ไม่ได้สนใจใครละฮะเดินเที่ยวสวนสบายใจเลยเนี่ย อือหือ ดูฮะ เพลินจริงๆเนี่ย ได้บรรยากาศแบบนี้ฮะชมธรรมชาติเพลินๆนะ เนี่ยยามเย็นๆดูฮะตัวใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูเอาเนี่ย ชะเง้อฮะชะเง้อ ชะเง้อหา มีเสียงใครฮะ ดูสิ เขาไม่กลัวใครฮะที่นี่ถือว่าเป็นใหญ่ฮะ คิงเลยล่ะ คนก็ไม่กลัวฮะเพราะว่า มีกฎหมายคุ้มครองฮะนะ อันใครที่ จะไป ทำร้ายเขาอะ โดนแน่นอนฮะ สัตว์ป่าคุ้มครองนี่ เทซะไม่มีฮะ ไม่มีใครกล้าทำร้ายละเขามี กฎหมายแบบนี้ฮะ ใครทำร้ายหรือว่าจำหน่ายค้าขาย เนี่ย เลี้ยงเนี่ย ต้องโดนฮะ จำคุกสี่ปีปรับ สี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นจะเดินไปไหนก็ได้นะ บางวันก็ไปโผล่ที่เซเว่นมั่งนะ ไปโผล่ตาม ห้องเก็บของบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหม เจ๋งจริงๆเรา ดูฮะ ไม่ได้สนใจใครเลยนะ มาเที่ยวตามตึกตามอาคารได้สบายเลย เอาเที่ยวให้สนุกก็แล้วกันนะ เอาให้เพลิน สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ